经理你好，经理你好，经理你好 สวัสดีผู้จัดการ สวัสดีผู้จัดการ สวัสดีผู้จัดการ我第一次来台湾工作。我第一次来台湾工作。ผมมาทำงานที่ไต้หวันเป็นครั้งแรก ผมมาทำงานที่ไต้หวันเป็นครั้งแรก我会说一点点国语。我会说一点点国语。ฉันพูดภาษาจีนเป็นนิดหน่อย ฉันพูดภาษาจีนเป็นนิดหน่อย。